วัดกล้วยเขาบ่ได้วัดขาหลังคืองัวเด้ วัดตีหนอก
ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้ยายจองกับยายเวียดได้ของแปลกมาเปิดราคาครับมื้อนี้
ของเป็น
เพิ่นว่า
โอ้กระดอ
งัวงามหายากก็เลย
ซื้อกล้วยซะติ
ซื้อควายมา เปิดครับถ้าพี่น้องมักควายครับ อ่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่ถ่ายครับ นี่ครับเป็นควายแม่ลูก ลูกลูกลูกแม่ครับพี่น้องลูกแม่ ลูกที่แรกบ่ ลูกที่แรกเพิ่นว่าลูกที่แรกครับ
เรียก
เอ่อแม่ทั้งหน้าสูงร้อยยี่สิบห้าบวก อ่าได้ยี่สิบแปด ลูกจักเดือนยายเวท ลูกอายุสามเดือนครับพี่น้องเป็นลูกแม่ ตำนี้ ตำนี้เพิ่นรับประกันเด้อครับพี่น้องตำนี้
แข้งขา
อ่า
เล็บก็สวย
เปิดไว้หลายปานใดแม่ลูก
งามครับ
แม่ลูกนี่เปิดไว้หลายปานใดครับแม่ลูก
หก
ราคา
หกหมื่นเก้าต่อรองได้คืบหนึ่ง
เพิ่นเปิดไว้หกหมื่นเก้า ต่อรองราคาได้ครับพี่น้อง
ส่งฟรีต้อนรับปีใหม่
ส่งฟรีต้อนรับปีใหม่เพิ่นว่าครับ อ่ะฟรีร้อยกิโลเนาะแม่นบ่
แม่นครับ
ส่งฟรีร้อยกิโลครับ เป็นแม่ลูกแม่ ก็ถือว่างามอยู่ครับลูกมันจะข้อขาวๆนี่ถือว่างามอยู่ผมว่า
เฮ้ยเอาเกี่ยว
นี่เห็นบ่ครับ หน้าก็กำลังสีขาว
ตาเต็มแก้มจำอยู่เด้
เจียมเจียมจำ
นี่ครับ ตาหักครับตาหักผู้ใดมักกล้วย เอาไปเลี้ยงได้ครับกินหญ้าได้ดีกล้วยครับ กินบ่หิครับ
ต้องดังลูกใหญ่
เบิ่งครับลูกอายุสาม สามเดือนเนาะอายุสามเดือนครับนะครับอ่ะจุงจุงแม่ย่างอ้อมจักรอบกันนะเนี่ยจอม จุง จุงแม่ย่างอ้อมจักรอบ
ย่างเลยลูก
นี่ครับ เอาเบอร์โทรเนี่ยลืมเข้าลืมเข้าเอาเบอร์โทรก่อน
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับ
พ่อเวทตัวจริง
พ่อเวศตัวจริงเสียงจริงครับ
เมื่อเดียบสัตว์ หาวัวยาก
นี่ครับ
หางัวยากได้กล้วย
อ่าผู้ใดสนใจก็โทรมา ต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับ อ่า
เลยนะครับสาเต็ม
แม่ลูกควายแม่ลูกนี่ก็อยู่บ้านโนนสูง ตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคนิคม
แม่สิผูกให้
จังหวัดอำนาจเจริญครับ เขามาเบิ่งตัวจริงได้ครับ ถ้าผู้ใดมัก พอเลี้ยงอยู่หรอกครับผมว่า ถ้าผู้มัก ควายครับ นี่ครับงามอยู่ลูกลูกงามนะครับลูก ข้อขาวขาว ส่งส่งควายงามอยู่ครับ เอาไป เลี้ยงเอาครับบาดนี้ นี่ครับแม่กะ
อ่อนนอนน้ำใสเนี่ย มาลูกมา
ลูกกะตาฮักดีครับลูก เพิ่นส่งฟรีพร้อมครับพี่น้องโทรมา ต่อรองราคาเพิ่นเอาเด้อครับผู้ใดมักนะครับทายาง ผมกับฮอกระทายคลิปแรกผมบอกว่าเป็นเด้อครับ แต่งัวก็ยังบ่คล่องอยู่ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำ
นะครับ ตำราแบบใดผม เบิ่งเป็นตะงัวงัวงาม ควายก็ เบิ่งเป็นอยู่ครับตัวมันงามๆราคาแพงๆก็ว่างามนำเพิ่นอยู่ อย่างเช่นของน้ำระพีพัฒน์ครับงามอีหลี
อันนี้ก็งามบ้านๆเนาะราคาต่ำๆ
ครับ อันนี้ก็งามเหมือนกันครับ ราคาต่ำๆราคา หกเท่าไหร่ก็
หกสิบเก้า
หกสิบเก้า
ต่อรองได้
ต่อรองราคาได้ครับแล้วก็
ลงฟรีร้อย
ส่งฟรีร้อยกิโล สำหรับคนที่ปิดแม่ลูกนี้เพิ่นส่งฟรี ร้อยกิโล โทรมาต่อรองราคาครับ เพิ่นได้ครับ ส้มตัวจริงกะได้ครับโทรมาเลยครับส้มตัวจริงก่อนเขามากะโทรหายายจองครับยายเวียดซะก่อนครับ
ไว้ลูกแรกครับเขียวสอง
อ่าควายลูกแรกแขวที่สอง
แมน
สวยพร้อมได้หน้าตา
นะครับ
เขียวคู่เดียว
หู้ หู้
เขียวสอง
จับได้รูปได้บายได้เนาะบ่ส้น นี่ครับหู้ดีอยู่ครับ ลูกตาหักดีครับลูก ลูกตาหักกำลังตาหัก อ่า เอาขอเบอร์อีกเทียนนะยายเวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับยายเวทครับโทรมาต่อรองราคาเพิ่นได้ครับส่วนผู้ใดที่มักควายครับ โทรเข้ามาต่อรองราคาเพิ่นได้ เอ่อ หรือว่าจะมาเบิ่งตัวจริงกะอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางโรมจังหวัดอำนาจเจริญครับ โทร มาหาเพิ่นก่อนเข้ามาเด้อครับพี่น้องถ้าผู้ใดมัก
งามลูกสวยครับ
นะครับลูกก็งามดี ลูกตะฮักครับ อายุสามเดือน ตำนี้เพิ่นก็รับประกันครับตำนี้
หางดอกหางเดือกรับประกันวัด
หางอิหยังอ่าที่เป็นตำนี้เพิ่นก็รับประกันเพิ่นนะครับผมก็ เบิ่งบ่ค่อยเป็นปานใดครับ เอาสำหรับคลิปนี้ผู้ใดมักก็โทรมาเด้อครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับ เดี๋ยว เพิ่นหา งัวงามๆได้จะมาเปิดราคาให้พี่น้องได้ เลือกเบิ่งเลือกซื้อครับเอาไปเลี้ยง ช่วงนี้ งัวก็หายากครับ งัวงามบางคนเพิ่นก็บ่อยากขายแหน่ ก็หายากแหน่ครับ ก็คันมีก็มีช่วงราคาสูงครับถ้ามีก็ราคาสูงแหน่ งัวงาม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม